แล้วเพิ่นว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาเหลี่ยม อย่าได้ห่างไกลหนี คุณพระศรีรัตนะ คุณพระปัจจัย ผู้มันความรู้หลายบรรยายยกแยกที่แต่ละคำพีร์ พร้อมทั้งแม่น้อยธรณี หมอเฒ่าเจ้าหลวง ตลอดหมดทั้งปวงกับผมขอวันทา คุณบิดา คุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาเหลื่อมหมอลำไว้ โอละนอ นวลนวลเอ๋ย แม่นว่าเด้อนายก็สาธุเด้อ ก็แต่นบนอบเปียว นอบเปียวคนแก้วด้วยสามกับตะคนโคพร้อมอาจารย์สอนสั่งฟ้องบอกคนหนักนะแม่มาคำสวยสู่ขอ นั่นเด้อขอให้มาใส่โยมปัญญาเรียนเร็วไว้ ให้มาไขความคิดแล่นเร็วปานมา อินทาพร้อมปัจจุบันทั้งสี่คุณพระพุทธเจ้าให้นำข้ายานี คุณนางฟ้าธรณีพื้นแผ่นกายจะนบนอบเดียวเอาให้กูวันกับพระชัดคนแก่ทักแต่แก่บ้านเรียนในนั่นหลักให้มาได้ดังนำจะมีข้างขาดข้างว่า แต่อ่านในปากป่วยก่อนลำว่า แต่อ่านในปากป่วยก่อนลำขอแก่นำมาสั่งใส่ทางผิดทาง ทางคุณดอกให้มาปกมาปองให้มาปองมาซอยให้มาสู้ข้าน้อยเสียงคนเรียนไหล เอาละพี่น้อง 10 นิ้วหมอลำสังวร ขอกราบนมัสการท่านพ่อครูของเฮา ขอไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้อง สี่ทิศสี่ทางสองข้างสองฝ่าย ไหว้มือใส่ลูกบ้านสมทานเป็นผู้นำ ไหว้ไปหมดทุกกำทุกฝ่ายสายงาน เพื่อเป็นการสัมพันธ์ทุกคนเตรียมพร้อม ซ้อมมางานวันนี้ดีจริงพร้อมพำ ผมหมอลำจังสีก็มีหน้าว่าแจ่มใส พวกที่ลานมารับใช้คือฝ่าย สรบ นั่นก็เตรียมกันพอสู่คนมีไว้ มื้อนี้วอนขอไหว้หลายทางหลายฝ่าย บ่ว่านายและแหล่งแห่งน้อยจะซอยเหลือ เพิ่นไม่ใจเอื้อเฟื้อนั่นเพื่อแผ่สังคม ผมก็ส้มหลายๆ อยู่สบายหายห่อน หลายองค์กรบ่เคยท้อไผมันตั้งต่อ พวกเป็นแพทย์ พวกเป็นหมอ อสม. พร้อมนั้นหันหน้าเข้าใส่กัน ทุกๆ ท่านที่มีเกียรติสูงศักดิ์ต่างก็มีใจรักต่อกันสันเพื่อน เดือนในดาวประดับฟ้าเวหากะยังโอ ง พวกแม่ป้า พวกพ่อลุง ว่อนขอไหว้สัมมาลำใหม่ดอกซอยงาน ลำบ่ดีจะฟ้าวให้ปล่อยแสง ดื้อแข้งใจ ขออภัยนำหลายหลาย บ่ถูกใจแต่ซื้อซุมเจ้า คือกะเพรากินข้าวบางข้าวแซ่บอร่อย ลำจังซี่บ่ถึกหูนิดหน่อย อภัยข่อยดอกผู้ลำ ผมผู้ลำนี่นะ อยากให้ดีเลิศ ลำอยากให้ม่วนไพเราะ อยากให้บอกผู้คนกระบองจนหลกใจซ้ำ เว้าผลลำพี่น้อง คันเสียงดี คันเสียงไห้ สิลำไปแนวใด มันก็ได้ดอกเด้ พอ บ่ได้ยอโอโปว่าโตดีว่าเก่งหลาย มื้อนี้วอนขอไหว้ทุกฝ่ายที่มาดู บ่ถึงหูถึงใจโปรดอภัยบังวอนด้วย หาเสียงสุข หาเสียงสวย บ่อำนวยเจ้าเปิดปอง ขออภัยนำพี่น้อง อย่าฮ้องเอ่ย ด่ากาผมเด้อคนสมเอ่ย โอ้ยหนอ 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 เอ้า พี่น้องเอ้ย มาฟ้อนนำกันเด้อ มาออกกำลังกายไหมล่ะ นำผู้เฒ่านำกัน ออกกำลังกายเนี่ยแก้ได้เลยพี่น้อง แก้โรคเจ็บแข้งก็บ่มาหา โรคเจ็บขาก็บ่มาใกล้ พี่น้อง มาฟ้อนนำกัน มาฟ้อนกับหมอลำ แต่ว่าขออย่างเดียว ว่าถ้าเซาแล้วจะมาขอแบ่งเงินนำก็พอ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ บ่ได้แบ่ง บ่ได้แบ่งเด้อ ฟ้อนได้ฟ้อน เอ้า ยาวโลด มาแค่ยาวโลด ให้มันม่วนโลด มาเด้อพี่น้อง อยู่ซื่อๆ ผิดบ่เป็นนี่ ผิดแต่เขาว่าขาดการงานบ่เกี่ยวใส่ก็ว่าแต่ไข่เดินสาว่าบ่แห้ง คันของเห็นบ่กล้า ใจแข็งแรงกัน เอาเงินพันบ่พี่น้อง เมียก็จะบ่ให้ เป็นไข้ก็ซ่างมันทรมาน เอาเด้อแม่ เด้อแม่ คันเอิกมาแล้ว มาแล้วนะ มา มาแล้ว มาสั่งวอนมาแล้ว มาเอาแล้ว มาเอาในบ้านกันผู้ใด ที่ข้าบ่มีได้เห็นแนว เสียงแตกแตกให้มาเบิ่งไผลำมัน นั่นเด้อ สิงามปานนั้นมาก ตัวเส้นการกัน ลำละว่าทำนองดีบ่ ดีบ่ รีบกันเด้อ กันติดต่อเอาไว้ปกป่า ปกป่าพระหลานเจ้าจังโสมนี่ พระเจ้าชื่อว่าสังวรลำ นั่นเด้อ นี่เขาเพลงละตอนเสียงเขายอง ทำนองที่ว่าเสียงยาวลำเติม ลำเติมไปคนฟัง เพลินเพลินว่าลมพัดไปไปสิมาเดยัง ปะดีออกแกนแกนยกทอง นั่นเด้อ ตาสีไม่ได้ ไม่ได้แกนสายดิ้งจัง แกนแกนสายไม่ได้แกนตีน นั่นนา นั่นนา นั่นนาตีน นั่นเด้อ ขยับแฟน อย่าไปมาแขนเต้นไต่ก่อนนี่ ถ้าเขาจะมาขาเต้นก่อนย้อนแน่ลำน้องทำ นั่นเด้อ กระพุ้งคนบอด คนบอดสองน้ำตาขา ที่ไว้ทางทางแฟนไทยนำ นั่นน้องให้สอนสอน สอนสอนขอเด็กได้กัน กับกับยอมมาทอดเสียงลำนำลำ ฟ้าลูกโส ลูกโสคนยอลงมองฟ้า แล้วของผู้ไว้ลงตา ลำนั้นเดินจับกันไว้ไว้ ไว้ไว้ไหลลองเสียง เสียงออกลองทางเสียง นั่นเด้อ มาเลยเลย เลยพอสองออกทางเสียงในบ้านเอง พอเจ้าขอนแก่นรับจาก พอเลยเลย เสียงคำทวนไหลป่าน้ำ ลำลงผูกเสียงย่อยเสียง นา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 เสียง นั่นเด้อ พอจะโดนโดนคนเดินแข่งทางซ้ำ บ้านนี้เขาว่าผู้เขียว เจ้าไปทาง ผู้ดอนเล็กแล้วบ้านมา ถ้ายังเจ้าเศร้าแล้วก็ผู้พี่ลำ นั่นเด้อ พ่อแม่กินแดง กินแดงมาแล้วเสียงแดงไปว่า มีแต่ทับมีแต่ทับไปข้างทาง มันนอนเอาไทยนอนป่า นอนป่าเขาก็เกี่ยวข้าคน โอ้โหนอนคุยกับพญาย้อยเดิน นั่นคือพ่อผู้น้อย ผู้น้อยว่าญาตินอนไปแล้ว ตั้งใจบ้านไปเสียบ้านเกิด บ้านว่าสีงามงาม งามงามแดงเร็วไปสา พ่อมาจากเราตาสีสะเก็ดแดงเป็นภาษา ภาษาเราตาน้อง เสียงของเสียงย้อน เสียงย้อนตามทาง ตามคนตามใจไป นั่นเด้อ หลายคนน้อง ตามน้องทอดแต่ เสียงเราลำเขาใส่แค่ คงแก่แค่ใจไทยแลนด์บอก นั่นน้อยคือบ่สังวร สังวรมาที่พ่อใจ ไปแค่ยานบอลลำพัดสิทธิ์ผู้มีมาบาไทยบอล คนจากบ่ถอย พี่น้องเอ้ย เอาเสื้อเข้าใน เอาหำออกนอก บ่เป็นทาเด้อ เป็นจังได๋พี่น้อง การลำมื้อนี้ มันมีหมอร้องหมอลำสองสามคน แต่ว่าผู้ฟังพอฮ้อย หมอลำน้อยสองสามคน สิถืกใจพ่อ สิถืกใจแม่ พี่ๆ น้องๆ เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าพี่น้องอยู่นี่มักบ่คือกัน ผู้ละคนละฝัน คนละข้อนอน คนละเทื่อ ผู้เมื่อคนละครั้ง สวยเศร้ากะต่าง นอนกะนอนคนละบ่อน อ อนก็อ่อนคนละยาม เว้าน้ำจิตมักค้ามักขาย เว้าน้ำนายมักเก้าอี้ คนมีหนี้มักติดเงิน คนกินเกินมักพูด ปากพูดเว้าหลายหน้าไล่เว้าใหญ่ อันพวกพ่อกินไก่กินคนกินสาร เอาตะกี้ตะการกฎหมายแท้แบบ มันตะกี้แต่แบบคือจะบอกเกินโต ยามเอาผ้าบักโม่คือว่าเจ็บบ่ปวดพี่น้อง คือจะแม่นเขานวดตาแหวกแดงหู งูขี่เขาก็หูตาขึ้นไปครับ ไม่ใช่ให้เขานำหลอกหลอกหลอกตา คันมาพอคือกันแล้วจะได้เกียบเฮา เฮาสิลำตามใจพี่น้องไป หรือสิลำตามใจเจ้าของเอง อันนี้แล้วแต่เด้อพี่น้อง แต่ที่จริงนั่นพี่น้อง ผมเบิ่งอยู่นี่ มือดนตรีข่อยละบ่ได้นำหมู่แม่นบ่ มือดนตรีเพิ่นป้อนให้บ่มื้อนี้หั่น เออ ได้เบิดทุกคน ถ้าสิป้อนเองก็ป้อนเบิดทุกคนนี่เด้พี่น้อง นี่บ่หลายคนดอก 80-90 คนเท่านั้นเอง อันนี้พักผ่อนไปซะก่อนเด้อ สิเว้ากับสาวกงเกียบสักหน่อยสักก่อน เอากับแต่กระไดเว้า ฝ่ายหงายได้แก่ไผ ฝ่ายขวมได้แก่กับผมเอง หมอลำสังวร บักอ่อนนอก บักแข็งในตัวละ คันฝ่ายหงายได้แก่ไผ ได้แก่หมอลำกงเกียมพี่น้อง แต่ว่าคันฝ่ายขวมอ่อนจังใด ผมสิว่าสวนมา คำอ่อน อ่อนหยังหมอลำสังวร อ่อนบัดเว้าแน่ อ่อนบัดไปแน่ อ่อนบัดมา อ่อนบัดไปแน่พี่น้อง แต่ว่าแข็งใน คำว่าแข็งในว่าแต่ฟาดผู้ใดขาสั้นเกเร ขี้โมกน้อยนั้นเฒ่าบ่แล้วตัวละ โอ้ย บ่เฒ่าบ่ได้ เพราะเกิดดนน่ะ เขาก็ได้ 35 ปี ก็ 37 ปีแล้ว โตกลับ ได้สิเฒ่าอยู่ปีหน้า
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เฒ่ามันก็บ่เป็นหยังดอก ตั้งแต่เห็ดกระด้าง ถืกน้ำก็ยังบาน ตั้งหนังหีย่าน ถืกคุยก็ยังยุ่ม จังซี่ก็ว่าสอย
มันเป็นธรรมชาติของมัน
อ้าว เต้ยจะได้มาท่านหลอกกันเต้ย ผู้เจ้ากันนี้บ่ถอดตัว มันเป็นจังซั่น ลำสะก่อนจะคอยเต้ย บ่ยากดอก เลยเว้ากับหมอลำกงเกียมให้จังได๋ล่ะบัดนี้เนาะ บุญเฮาหลายได้เนาะ มาพ้อเจ้าภาพ พี่น้อง ได้เฮ็ดน้ำก็ทำบุญ แต่ว่าบ่แม่นจ้างเด้พี่น้อง เงินเพิ่นมาทานเฮา เฮามาทานเสียง เอาบุญนำเพิ่น แม่นบ่ สากลงจังสิเว้า ศรัทธาให้ฟังมัน ยาวอีกจักก่อนเฮา ยาว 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 มื้อนี้ล่ะจะสิฟ้อนให้ผู้เฒ่าลำอยู่นี่ จะเฝ้าเมือเด้อ เอาเด้อ ขนามาแล้ว เอาเด้อ เด้อมาแล้ว มาแล้วฟังก่อนลำยาว สาวผู้เฒ่าสู่เจ้าสู่คน คอยนั่นเด้อ ฟังให้แจ้ง ให้แจ้งผู้ลาตีอา นั่นคือเฝ้าหนีคืนเมือ คืนเมือไปเสียจนแจ้ง เดี๋ยวนี้หมอลำจันทร์ทางปานมาแลนยอง นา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  นั่นคือเอาแขนขึ้นฟ้อน ขึ้นฟ้อนแล้วย้อนใส่ลำ ดูหมอลำมาสนุกทุกคน ดูหมอลำมาสนุกทุกคน มีหรือจนอย่าสนก็มันเรื่องสำคัญและสนุกพอ อายุยืนก็สิ้นลา มาที่แล้วฟันไปบ่ว่าลง นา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  นา ก็แก่มีไว้เสีย ผัวเมียนั้นอภัยกันบาดคนบอดกันและผสมคนร่วมหา ลำลบทำเราแท้ จับที่เขาของลำเพื่อ การดูรักษาจานโลก จากโลกที่ของเอาไว้ ลำบ่มี คนก่อนเขานอนเขาสวงผู้ ยืนลำเด้อแม่นไหลคนว่า แขนหวังทางใจบ่เสีย เขาพอเราจะทำทางของแก ของแก เอาของแกตามถูกขอลำคน เสียเอามีมานำ แค่ผ่านไปเด็กของงานเพื่อ งานคือคำของปัจจุบัน ผู้บัตรไปพออ่านกินเบียร์ ที่แล้วก็มีเพิ่นคนงามมัน นั่นเด้อบ่ผิดกฎหมายอ่านในใจผม หมอสังวรหมอลำแทนทาน งานพอแค่มาตาย ขอจังสีเนาะ จังสีผู้งามจังสีเนาะ จังสี ไปพอขอถูกตาเห็นมาในใจเป็น การดูจากไหนคนฟัง คนฟังที่คือผมบอก ผมก็ได้พอ แห้งแล้วยืนตรงก็อยู่บัง พอแค่ดูแข้งขี่ลาย ขี่ลายฟังแม่ทางขา ทำไมเป็นอะไรหมอแคนโอ้ ทำไมเป็นอะไรหมอแคนยืน ตกแต่ตะคมลงทำไมนั้น ออกมาได้หาหมอแคนดี ลงทำสอได้ขอว่าหมอแคนปากดีเก่ง นั่นแหละพญา จากที่ไปพ้นพ้นคำ สาวหมอลำ ก็ว่าจะเอาผืนลอง ลองเบิ่งเด้อน้องนวลนา ที่คำไว้สู่แฟนในคำ บอกคำเดียวเบิ่งที่ผ่านมา มาอย่างพงทอง เอาความที่ต่อเป็นก่อนสะบอนสู้บางต่อเต็มเสียงไทยไทย เป็นเขามารอฟังปัดไปสัตว์ไทยไปน้องฟังแก้วสู่ต่อ